สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมก็นะ ต่อจากคลิปที่แล้วๆมานะสองคลิปผมก็นึกว่ามันจะจบกันแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ผมหาหลักฐานไม่ได้นะ เรื่องกล้องนะครับ กล้องวิดีโอนะครับ เพราะว่าหนึ่ง หลักๆเลยก็คือเขาบอกว่าเขาขายคลิปให้ฝั่งมอไซค์นะครับ รถที่ตีคู่กับผมก่อนที่ผมจะหักหลบมอไซค์อะนะครับ เขาบอกว่าเขาขายคลิปให้มอไซค์แล้วนะครับ แล้วเขาก็ลบทิ้งไปแล้ว เขาคิดว่ามันจบไปแล้ว ทีนี้นะ ผมก็ไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้นะครับหนึ่งผมไม่มีหลักฐาน เป็นคลิปวิดีโอนะครับ แต่จริงๆอ่ะการจะหาหลักฐานหรือว่า กล้อง หรือคลิปวิดีโอน่ะมัน ถ้าลบไปแล้วอ่ะ ทาง ตำรวจน่ะ สามารถกู้คืนได้ไม่ยากนะครับ มันเป็นเรื่อง ที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ ก็คือนั่นแหละ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ เขาคงมีซัมติงอะไรกันนะ ไม่งั้นมันไม่จบง่ายๆอย่างนี้หรอกนะครับ แล้วเขาจะมา ปรับผมอย่างเดียวเลย ก็คือ ถ้าผม สมมุติเนี่ย ถ้าผมยอมจ่ายเนี่ยค่าปรับเนี่ย ก็ เท่ากับว่าผมยอมรับผิดนะ ว่าผมขับรถ ประมาท จริงนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เหตุการณ์ก็อย่างที่ผมเล่านะ มันไม่ได้เกิดจากผม เพียงอย่างเดียวนะ ที่ผม ขับรถนะใน แซงซ้ายหรือว่าอะไรแต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้แซงซ้ายนะครับ ผมน่ะมาเลนซ้ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว มาเลนซ้ายตั้งแต่ออกจากร้านค้าจากมินิมาร์ทเลยนะครับ ผมไม่ได้มาขวา ถ้าสมมุติผมมาขวา ขวามาปุ๊บมาเจอรถข้างหน้าปุ๊บแล้วผมออกซ้ายเพื่อจะแซงน่ะ อันนั้นน่ะ ผมยังไงผมก็ผิด เพราะว่าผมแซงซ้ายใช่ไหมครับ แต่อะ ถาม ในความเป็นจริงนะ จิตสำนึกในความเป็นจริง เลนขวาเป็นเส้นทึบ เลนซ้ายเป็นเส้นปะ คุณอยู่เลนในน่ะ เลนขวาน่ะ สมมติคนจะแซงน่ะ จะแซงเส้นไหน เอาความเป็นจริงครับ ไม่ต้องเอาหลักการกฎหมายหรอก เอาความเป็นจริงอ่ะ จากที่ขับรถจากที่เจอแต่ละวันอ่ะ ทางขวาเป็นเส้นทึบ ปกติทางขวาเส้นทึบเนี่ย ปกติมันต้องเป็นเกาะกลาง แต่เนี้ยมันไม่มีเกาะกลางก็คือมันเป็นเส้นทึบ แล้วทางซ้ายเนี่ยเป็นเส้นปะ ถ้าคุณมาเลนขวาเนี่ย เลนขวาก็คือเลนในอ่ะ ถ้าใบขับขี่เขาจะบอกว่า ถ้าสอบใบขับขี่เขาจะบอกว่าห้ามแซงเส้นทึบนะครับ แม้แต่ในกรุงเทพถ้าคุณไปแซงเส้นทึบน่ะ ถ้ากล้องจับได้น่ะ โดนปรับนะครับ แต่อันนี้คือ เดี๋ยวย้อนกลับมาเล่าเรื่องผม ผมก็นั่นแหละ คิดว่ามันจบแล้วนะ เพราะว่าหนึ่ง ผมเอาผิดเขาไม่ได้ ก็คือไม่ได้ชน แล้วไม่มีหลักฐาน แต่ผมถามหน่อยคนบ้าที่ไหน มันจะหักหลบลงข้างทางเองครับ เอาเด็กน้อยนอนยัง
ยัง
แล้วทำไมไม่นอน อ่ะ ฟังต่อครับ ผมก็นึกว่ามันจบไปแล้วนะ โอ๊ะ นั่งดีๆเหมือนกันนะ เพราะว่า คุณไม่ออกมารับผิดชอบ สักนิดสักหน่อย เยียวยาผมสักนิดนะ ผมก็อยู่เฉยๆของผมแล้วนะ แต่ว่านะครับ กระบะนะ คันที่ตีคู่ผมน่ะ ผมจะเล่าเหตุการณ์ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะลงให้ฟังนะ ผมไปซื้อของที่มินิมาร์ทนะครับ ไปซื้อของที่มินิมาร์ท แล้วผมกลับรถมาจะกลับมาที่พักนะครับ ผมกลับรถปุ๊บ ผมขับเลนซ้ายมาตั้งแต่ออกจากมินิมาร์ทนะครับ แล้วรถคันที่มีกล้องอ่ะ อยู่เลนขวา อันนี้มันคือเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุนะครับ คันที่มีกล้องภาพหน้ารถนะ อยู่เลนขวานะครับ ผมวิ่งเลนซ้ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ออกจากมินิมาร์ทเลยนะครับ ผมไม่ได้เข้าขวาแล้วมาเจอคันข้างหน้าที่ขับช้า หรือว่าขับอยู่เลนขวาแล้วผมออกซ้ายไม่ใช่นะครับ ผมขับซ้ายมาตั้งแต่ออกจากมินิมาร์ทเลยนะครับ พอมาจุดเกิดเหตุปุ๊บ ตีคู่ ผมตีคู่กับ รถกระบะคันที่มีกล้องนะครับ แล้วผม ไม่ใช่แซงสิ ผมออก ผมขับ ผมมาเร็วกว่า แล้วผมคันขวานี่ช้ากว่า แล้วผมออกซ้ายไปปุ๊บ แล้วทีนี้ผมต้องเข้าขวา เข้าขวาเพื่ออะไรครับ หนึ่ง มีมอไซค์อยู่ข้างหน้า 3-4 คันที่อยู่เลนซ้าย ผมต้องเข้าขวาเพื่ออะไรครับ ไม่ให้ชนนะครับ หรือไม่ให้เฉี่ยวมอไซค์ เลนซ้ายที่ขับมาเลนซ้ายนะครับ ผมก็ต้องเข้าขวา หลบเข้าขวาใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้ไปเฉี่ยวไปชนมอไซค์ พอผมพ้นออกไปแล้ว ผมกำลังจะเข้าขวา มอไซค์ที่ย้อนศรมาอีกเลนหนึ่งนะครับ ย้อนศรมาอีกเลนหนึ่ง ก็คือขี่มาทางเดียวกันนี่แหละ ขี่มาทางเดียวกันกับผมนี่แหละ แต่ว่าขับเลนนู้นครับ ขับเลน สมมติสี่เลนเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะมีเส้นกลาง แล้วก็สาม สี่ เขาขับมาไหล่ทางฝั่งนี้ครับ ตรงมา แล้วเขาตัดมาอย่างนี้ครับ ตัดเข้ามาเลย ปาดหน้าผมมาเลย เอาจริงๆ คุณน่าจะสำนึกด้วยซ้ำนะ ถ้าผมไม่หักหลบอะ คุณตายคาที่ บอกเลย ด้วยหนึ่งอะ จิตสำนึกของผม หักหลบน่าจะนะครับ คิดว่าน่าจะพ้น แล้วรถน่าจะไม่เสียหลักนะ น่าจะพ้นน่ะ น่าจะพ้นน่ะ ในตอนนั้นน่ะ ก็คือผมก็ไม่ได้อยากให้ใครเสียชีวิตอะ จริงๆ นะครับ ทุกคนที่ขับรถบนถนนน่ะ มีใครไหมแบบ มันมีส่วนน้อยมากนะครับ ที่จะตั้งใจอยากจะชนให้คนตายอะ เราเนี่ยเป็นคนขับอยู่ข้างหลังเนี่ย เราจะไปชนให้เขาตายเนี่ย มันทำใจลำบากนะครับ ก็คือผมคิดว่าผมหักนิดเดียวเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะพ้น แต่มันพ้นจริง แต่ว่าเสียหลักนะครับ คุณก็น่าจะสำนึกสักนิดนะครับว่าถ้าสมมุตินะ ผมตั้งสติได้นะ ผมไม่หักหลบนะ คุณตายนะครับ ตายยังไงก็ตาย ไม่ตายก็คางเหลืองแหละนะครับผม แล้วทีนี้เร็วๆ นี้มีประเด็นนะ ผมไป ก่อนหน้านี้นะก่อนที่เรื่องมันจะเงียบไปเนี่ย เจ๊นุ่นนะเขาทักไปขอกล้องกับรถ คันที่ตีคู่ผมเขาบอกว่า อะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเขา ขาย คลิปให้มอไซค์ไปแล้ว แล้วเขาก็ลบไปแล้วเขาคิดว่าเรื่องมันจบไปแล้ว แต่ มาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วหรือว่า นี่เลยเร็วๆนี้แหละไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วหรอกเร็วๆนี้แหละ เขาทักมาถามพนักงานที่คลังที่ร้านผมนะว่า แต่จริงๆอ่ะเขาไปบอกตำรวจแล้วแหละตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่าตำรวจเคยโทรมาถามผมแล้วว่า ผู้หญิง น่าจะเป็นคนขับเพราะว่า รถมันตะแคงมาฝั่งขวา แล้วทีนี้น่ะ ไม่ ผมกับเจนุ่นน่ะไม่ได้คาดเบลต์ เจนุ่นน่ะกระเด็นจาก ฝั่งซ้ายน่ะ กระเด็นจากฝั่งซ้ายไปข้างหลังก่อน แล้วพอรถมันตะแคงเจนุ่นก็มาตกอยู่ฝั่งขวาแต่ว่านะครับ ดูลักษณะ คนกระเด็น หรือว่าคนขับให้ดีนะ หนึ่ง เจนุ่นขา หรือว่าตัว ขาอยู่ข้างหลังอยู่แคบหลัง ไม่ใช่อยู่แคบหลังอยู่ประตูหลังนะครับเพราะว่าเป็นสี่ประตูอยู่ประตูหลังขาหรือว่าตัวเนี่ยอยู่ข้างหลัง แต่ว่าหัวเนี่ย ซุกมาทาง เบาะหน้า ฝั่งคนขับ ก็คือนึกสภาพนะรถตะแคงปึ๊บ แล้วคนน่ะนอนราบยาว หัวน่ะไปซุกอยู่ใต้เบาะ ไม่ใช่ใต้เบาะครับใต้คอนโซลน่ะเพราะว่ารถมันตะแคงอยู่ ใต้คอนโซลฝั่งขวา ฝั่งที่ขับ แล้วรถคันนี้ไปบอกตำรวจว่าเจ๊นุ่นเป็นคนขับ สำหรับใครที่ติดตามผมก็น่าจะรู้ว่า เจ๊นุ่นน่ะเพิ่งหัดขับรถ ได้ไม่กี่ครั้งแล้วก็ยังขับไม่แข็งแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ หลายปีนะครับ ปีแรกๆเลยที่ซื้อรถมาแล้วผมให้เจ๊นุ่นขับตอนที่ยังไม่ขายรถ6ล้อนะ ผมให้เจ๊นุ่นขับ แล้ว ขับมาจอดที่บ้าน แล้วเกิด เบรกไม่ทัน รถไหลชนหน้าบ้าน นะครับ กันชนหน้า เกิดความเสียหาย ก็นิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับเยอะมากไม่ถึงกับแตกหักแต่ว่าสีมันก็ดุ้งอะเนาะ สีรถนะครับ หลังจากนั้นเจ๊นุ่นไม่เคยขับรถกระบะอีกเลย ครับ ถามใครก็ได้ ถามพนักงานที่ร้านผมก็ได้ เคยเห็น เจ๊นุ่น ขับรถกระบะหรือเปล่า นะครับ ไม่เคย ขนาดตอนเช้าน่ะรถจอดขวางหน้าร้านนะใช่ไหม ตอนเช้าผมต้องเปิดร้าน ผม ลุกช้ากว่าเจ๊นุ่น แล้วเจ๊นุ่นลุกไปทำความสะอาดอะไรก่อน คือต้องเปิดร้านแล้วถึงเวลาแล้ว รถพัสดุที่จะเอาของมาลงอ่ะมาแล้วแต่ เจ๊นุ่นไม่กล้าขับ หลังจากที่ชนบ้านตอนนั้นเจ๊นุ่นไม่กล้าขับรถเลยนะครับ คุณจะมาบอกว่าเจ๊นุ่นเป็นคนขับผู้หญิงเป็นคนขับรถเจ๊นุ่นเป็นคนขับรถมันเป็นไปไม่ได้นะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ชนหน้าบ้านตอนนั้นน่ะเจ๊นุ่นไม่เคยขับรถเลย นะครับผม ที่ผมลงไปช้าเนี่ย เจ๊นุ่นลงไปก่อนเนี่ยไปเก็บกวาดร้านก่อนเนี่ยเจ๊นุ่นเขายังไม่ขับเลยเขายังให้พนักงานน่ะ พนักงานที่ทำงานส่งพัสดุที่ร้านน่ะ ให้พนักงานเป็นคนขับนะครับเขายังไม่กล้าขับเลยนะครับแค่ขยับรถเองใกล้ๆแค่นี้เอง นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่ขยับออกเนี่ย ออกจากทางเขาเนี่ย ยังไม่กล้าขับเลยนะครับ ผมไม่ต้องไปบอกหรอกว่าผู้หญิงเป็นคนขับนะเขาไม่กล้าขับหรอก นะ คุณก็น่าจะเห็น แหละเพราะว่าคุณมีกล้องคุณมีอะไรอ่ะ ขับรถอย่างเงี้ยเนี่ย มันใช่ลักษณะผู้หญิงขับหรือเปล่า ผมไม่ต้องไป สงสัยมาถามพนักงานผมหรอกว่า มีการทักมาถามพนักงานผมว่าผู้หญิงเป็นคนขับรถ ใช่ไหมจริงไหมไม่ต้อง <coughs> คุยแบบว่า อย่าโกหก พี่ได้ไหม พูดความจริงว่า วันนั้นน่ะผู้หญิงเป็นคนขับจริงไหม ผมไม่ต้องอยากรู้หรอก นะผมเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยบอกแล้วเนี่ย ว่าใครเนี่ยเป็นคนขับเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนขับ ผมมีใบขับขี่ นะ แล้วผมไม่ได้เมา เมาแล้วขับผมไม่ได้เมา นะครับ มีอะไรถูกต้องหมด ผิดอย่างเดียว ไม่ได้คาดเบลต์ และไม่ได้ชนญาติพี่น้องคุณแค่นั้นแหละ ถ้าชนเนี่ยผม มีโอกาสมีสิทธิ์สู้ได้ นะครับ แล้วญาติพี่น้องคุณไม่ได้สำนึกด้วยซ้ำนะ ว่าผมหักหลบเนี่ย ทำให้เขาไม่ได้เกิดอันตรายอะไร ขับรถหนีเฉย ตอนแรกนะ มีคนจะช่วยเยอะนะครับ ไอ้กู้ภัยนะ ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เห็น ผมออกมาจากรถได้เนี่ย เขาพูดกับผมด้วยซ้ำว่า รู้ด้วยว่าใครเป็นคนขับตัดหน้านะ แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นน่ะ มันทำให้เกิดความไม่พอใจนะครับ หนึ่งเลย ทีมงานเขาก็ธรรมดาเนี่ย ทีมงานเขาก็คือทีมงานเนาะ เขาอยู่ด้วยกันมานาน <coughs> ก็ <coughs> ตามคลิปที่ผมเล่าๆไปเนี่ย สองคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว ผมก็เลย วันนี้มันคันปากชิบหาย มีประเด็นมาทักมาถามพนักงานผมว่าผู้หญิงเป็นคนขับรถจริงหรือเปล่า ก็จะถามนั่นแหละว่าเจ๊นุ่นเป็นคนขับรถจริงไหมนะครับ แบบให้พนักงานผมเนี่ยพูดความจริงไม่ต้องโกหก เพราะว่าเขาเป็นคนเห็นว่าเจ๊นุ่นเนี่ยหล่นไปอยู่ข้างขวาเนี่ย เหมือนหล่นหรือเหมือนไม่ได้หล่นนั่นแหละนะครับ ข้องใจก็ถามผมเลยนะ ผมนี่แหละคนขับนะครับ ข้องใจก็มาดูคลิปผม เดี๋ยวจะได้รู้นะครับ เอา บ่ต้องหยังดอกมากมายหรอกครับ ผมคิดว่าเรื่องมันจบแล้วล่ะนะ ผมก็เอาผิดอิหยังบ่ได้ เรียกร้องค่าเสียหายอิหยังเขาบ่ได้ดอก เพราะว่าหนึ่งผมบ่มีหลักฐาน คือคุณเป็นคนลบแล้ว คุณขายคลิปให้เขาแล้วคุณลบ ก็บ่ต้องมาหยังนำผมหรอกครับ ซื่อๆ เฉยๆ ไปโลด ผมรถประกันชั้นหนึ่ง จั่งใดเขาก็รับผิดชอบนะครับ ถึงผมสิสูญเสียเงินที่ดาวน์ เงินที่ส่งมาน่ะ คือถามว่ามันคุ้มบ่ บ่คุ้มดอกครับ ผมเสียเงินดาวน์ เสียเงินส่งมาฟรีๆ 600,000 กว่าบาทนะครับ คือรถมันซ่อมบ่ได้แล้ว คืนทุนนะ แล้วผมก็คืนทุนเนี่ย ผมก็ยังค้างไฟแนนซ์อยู่ ผมก็ต้องเอาไปปิดไฟแนนซ์นะครับ นั่นแหละครับ ถามว่ามันคุ้มบ่กับที่ผมอีก 2 ปีกว่า 3 ปีเนี่ย ผมต้องมีรถเป็นของเจ้าของ แล้วผมต้องโอนมาเป็นชื่อเจ้าของแล้ว บ่ต้องไปใช้งวดงกๆๆๆ เนี่ย ถามว่ามันคุ้มบ่กับที่เสียไปที่ผมส่งมาเนี่ย บ่คุ้มดอกครับ เด็กน้อยล่ะ ขังมันยัง
ไม่ได้ขัง
ทำไมไม่ขังอ่ะ มันขึ้นมาไหม จ๊ะเอ๋ นี่ ตัวป่วน ตัวป่วนทั้งหลาย เฮ้ย ไอ้อ้วน อุ้ย ฝ้าฮั่ว พื้นรั่วนี่หว่า เดี๋ยวเอาไม้ถูมาถู เอ้ย ทำไมตาขี้เหร่จัง ทำไมตาขี้เหร่จัง เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ บ่ต้องสงสัย บ่ต้องอิหยังดอก นี่ มาเบิ่งคลิปผมนี่ กระจ่างแน่นอนครับ พบพ้อกันครับ คลิปหน้าครับผม สงสัยอิหยังก็ทักมาถามเลยครับ สวัสดีครับ